สร้างยอดขายโดยไม่ยิงแอดโมทำยังไง โมอะเริ่มต้นจากการที่เราลงทุนน้อยๆ หรือว่าเราใช้ทุนน้อยที่สุด ซึ่งวิธีการของโมก็คือการโพสต์ลงกลุ่มอ่ะการโพสต์ลงกลุ่ม แล้วก็การทำเพจ การทำเพจตรงนี้นะคะโมก็จะใช้กฎของคุณเอเทนก็คือจะใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ทุกครั้งของการสร้างเพจอะทุกครั้งของการสร้างเพจ โดยเฉพาะเพจใหม่ที่โมจะใช้เปิดเพื่อการขายของขายสินค้า โมจะใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบ ก็คือเราจะให้เป็นความรู้ความรู้เกี่ยวกับสินค้า ความรู้เกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาเป็น how to เป็นประโยชน์อ่ะแล้วก็อีก ยี่สิบ ก็คือขาย นั่นแหละคือ สอง วิธีที่โมใช้ในการสร้างยอดขายโดยที่โมไม่ต้องไปยิงแอดเลย เพราะว่านอกจากว่าเราไม่ยิงแอดแล้วตรงนี้ถ้าหากว่าเราสร้างตัวตนตรงนี้สำเร็จอะเราจะไม่มีปัญหาว่าแอดแพงขึ้น Facebook ปรับอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เราก็จะไม่เจอปัญหาตรงนี้ เพราะว่าวันนี้เราสร้างตัวตนตรงนี้เรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้ว และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของการโพสต์ลงกลุ่มที่โมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ววิธีการโพสต์ลงกลุ่มไม่ใช่ไม่ได้ผล แต่ว่าเราแค่ใช้วิธีที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งอันนี้ก็คือตัวอย่างที่โมได้ทดลองทำเรียบร้อยแล้วนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นการใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ในเพจ ซึ่งเป็นเพจใหม่ที่โมเพิ่งสร้างขึ้นมา ซึ่งสามารถสร้างยอดขายได้แล้ว เพราะโมใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ส่วนวิธีการโพสต์ลงกลุ่ม แล้วก็วิธีการทำเพจด้วยกฎ แปดสิบ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้โมได้เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ แต่ในส่วนที่โมให้ไปมันจะเป็นแนวทางมากกว่านะคะ จะเป็นแนวทางมากกว่า แต่ว่าในกรณีถ้าหากว่าโมสอนสำหรับตัวแทนเลย โมก็จะเจาะลึกเข้าไปอีกว่าควรใช้รูปแบบการโพสต์แบบไหนในกลุ่ม แล้วก็ในเพจให้ความรู้แบบไหนสำหรับตัวแทนที่เขาต้องการเป็นสายสร้างตัวตนอ่ะโมก็จะมีหัวข้อให้ไปในการสร้างเพจด้วยกฎ แปดสิบ สี่สิบ ลองเอาไปปรับใช้กับสินค้าของคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายลงกลุ่มหรือว่าการโพสต์ลงเพจด้วยกฎ แปดสิบ ยี่สิบ